มีคอนโดแห่งหนึ่งอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละ ตรงนี้นี่มีผู้ประสบภัยถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะคุณผู้ชม และระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ สองเมตรครึ่ง ปัญหาก็คือมีคนป่วย พอเวลามีคนป่วยเนี่ยต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายขึ้นไปบนชั้น ยี่สิบห้า เพื่อจะรอให้เฮลิคอปเตอร์มารับ แต่ปรากฏว่าฮอไม่มา
อ้าวแล้วเขาประสานกับใครอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ พอฮอไม่มาก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายกันลงมาอีกนะคะ ไปดูภาพการเคลื่อนย้ายที่ค่อนข้างทุลักทุเลเลยค่ะ
ไม่มานี่หรอก คือก็ก็รอของของคนสวยหลังคนสวยด้วย อ๋อ ตอนนี้
เนี่ยค่ะ คือมีคนถ่ายเอาไว้บนดาดฟ้าคอนโดขณะที่เฮลิคอปเตอร์เอาอาหารมาส่งให้ผู้ประสบภัยตามบ้านเรือนต่างๆ
โอ้
ขณะที่คนบนตึกกำลังรอให้คนป่วย ซึ่งเป็นโรคไตไม่ได้ฟอกไตมา หก วันกับคนที่ท้องแก่เนี่ย
อู้
แล้วท้องเหมือนแบบปวดเกร็งแล้วอะแปลว่าใกล้แล้วอะใกล้ที่จะคลอด ทีมงานเนี่ยนะคะ ต้องเคลื่อนย้ายทั้งคนป่วยรถขงรถเข็นเนี่ย
จากชั้นไหน
ชั้นหก
ขึ้นไปยี่สิบห้า
ใช่ เพื่อจะเป็นจุดที่เป็นดาดฟ้าเนี่ยค่ะ
แล้วพอเห็นฮอก็คิดว่าเขาจะมารับเราแต่เปล่าเขามาส่งอาหาร
ใช่ ค่ะนึกว่าเขาจะมารับแล้วพาไปส่งโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่ารอตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง ฮอไม่มาค่ะ มีเรือเข้ามารับญาติพี่น้องในคอนโดก็เลยร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าพาคนเจ็บคนไข้ไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้ไหมอ่ะก็เลยต้องตอนแรกพาขึ้นไปชั้น ยี่สิบห้า ใช่ไหม
เอาทุลักทุเลลงกันมาอีกเพราะว่าเรือมาก็จะมาชั้นล่าง
ลงมา ลงมาก็ต้องไปชั้นหนึ่งอ่ะ เคลื่อนย้ายกันมาอีกรอบหนึ่งในที่สุดก็พาทั้งสองคนไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยมีน้องหมอ intern กับคนไข้ไปด้วย ก็ได้รับการตอบรับจากโรงพยาบาลว่าตอนนี้ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยบ่ายสาม
อ๋อ ก็เข้าใจว่าที่ติดอยู่หนึ่งในนั้นก็น่าจะมีหมอ intern ด้วยเขาก็เลยให้ทางน้องหมอเนี่ยติดไปเพราะใครฟอกไตใครมีญาติฟอกไตจะเข้าใจดีเลยบางทีรอบฟอกอาทิตย์ละสองวันอาทิตย์ละสามวันเนี่ยคือวันเว้นวันต้องฟอกวันเว้นวันต้องฟอกไม่อย่างนั้นจะหายใจลำบากอาการมันจะเริ่มมาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายของเสียออกดังนั้นเนี่ยไม่ได้ฟอกมาหกวันเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเลยล่อแร่
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้ก็
ค่ะ
สาธุยังมีเรือมาเนาะ
อ่ะเคสนี้ค่ะเป็นการขอความช่วยเหลือของชาวคอนโดนะคะถนนราชอุทิศใกล้สถานีรถไฟกลางหาดใหญ่ออกไปไม่ได้แม้ว่าที่อื่นเนี่ยน้ำจะลดแล้วแต่ที่นี่ยังสูงอยู่เลย สองเมตรครึ่งก็โพสต์ผ่านทาง Facebook เพื่อขอความช่วยเหลือว่าตอนนี้คอนโดแห่งเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบ คนนะที่เดือดร้อนอยู่ไม่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยขอความช่วยเหลือเรื่องอาหารสำหรับคนเกือบห้าร้อยคนน้ำดื่มนมผงหรือว่านมสำหรับเด็กเล็กให้เข้ามาช่วยหน่อยตอนนี้คนไข้หอบหืดหายใจลำบากต้องการยาพ่นขยายหลอดลมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคนจะถามว่าเอ๊ะทำไมคอนโดมิเนียมอยู่กันเยอะจังตั้งสี่ร้อยห้าสิบคนต้องบอกแบบนี้ ไม่ได้มีเฉพาะคนที่เป็นลูกลูกบ้านคอนโดอย่างเดียว
ค่ะ เขามีผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมตามบ้านอ่ะคือบ้านอ่ะถ้า
บ้านเตี้ยกว่านี้
ใช่เคยบ้านชั้นหนึ่งหรืออาจจะสองชั้นแต่อย่าอย่าลืมน้ำท่วมสูงสองเมตรครึ่งก็ต้องอพยพกันมาเนี่ยมาอยู่
แล้วไปอยู่ห้องใครยังไงกันอ่ะ
คอนโดก่อนน่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ประสานไม่ว่าจะเป็นสสสจทีมงานคุณกันคุณบินแต่ณจุดนี้เขาบอกว่าก็ยังเงียบอยู่นะคะมีคนไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้วมีเด็กป่วยด้วยไข้สามสิบแปดองศา สองคน คนหนึ่งน้องอายุขวบครึ่งเอง อีกคนหนึ่งแปดขวบ แล้วน้องเป็นไข้เนี่ยท้องเสียอีกหนึ่งคน ตอนนี้แพทย์ประจำคอนโดเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการ
คือคนที่โพสต์เนี่ยบอกต้องกลายเป็นแพทย์เป็นหมอจำเป็นคอยดูแลคนนั้นคนนี้ไข้ขึ้นเด็กร้องกระจองงอแงท้องเสีย
พยายามทำเต็มที่แล้วอะ ใช่ อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้การติดต่อสื่อสารค่อนข้างมีปัญหา
เออ
แต่ถ้าเกิดติดต่อได้ประสานไปยังนายแพทย์สิริชัยธาดาประดิษฐ์นะคะ ขออนุญาตอ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก ห้า สี่ ห้า สาม หก
เข้าใจว่าน่าจะมีคนติดต่อไปแล้วแหละเพราะกว่าเราจะมาอ่านกันวันนี้รู้สึกเมื่อวานเนี้ยโพสต์นี้ผมก็จะผ่านตามมาหลายครั้งแล้วดังนั้นเนี่ยน่าจะมีคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลองดูเพราะถ้าเข้าไปจุดนี้ได้ช่วยได้ตั้งสี่ร้อยห้าสิบชีวิตแน่
อืม ค่ะค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็แบ่งเคสไปเลยว่าเคสไหนเร่งด่วนอย่างน้องที่ไข้ขึ้นเนี่ยก็ต้อง ต้องไปให้หมอเด็กดูแล้วอ่ะแต่ยังดีอยู่บ้างยังเคราะห์ดีอยู่บ้างที่คนที่ติดอยู่เนี่ยก็เป็นคุณหมอแต่คุณหมอบอกปกติอยู่แต่โรงพยาบาลตอนนี้กลายเป็นคุณหมอประจำคอนโดไปแล้ว
อืม ค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาโพสต์ภาพนะคะนี่เอาผ้าสีขาวมาวางต่อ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 กันเป็นเลขสามสิบเขาต้องการจะสื่อความหมายว่าที่เอามาวางต่อกันบนดาดฟ้าเนี่ยเพื่อให้เจ้าหน้าที่เห็นชัดว่าตรงนี้นะ
อีกเท่าไหร่
สามสิบชีวิตเนี่ยนะรอการช่วยเหลือแล้วก็มีการแชร์โพสต์นะคะดังกล่าวจำนวนมากประกาศเลยว่าอีกสามสิบชีวิตตอนนี้อดข้าวอดน้ำมานานแล้วขณะเดียวกันค่ะก็มีโพสต์อัปเดตนะคะจากคุณเข้ม
เออเออ นี่นี่เรื่องนี้เหมือนแบบหนังสงครามเลยอ่ะเหมือนแบบ
บอกว่าอืม ใช่
วันสิ้นโลกว่า เออเอาวะ วัตถุดิบยังพอมีแต่ไฟไม่มีจะจุดหุงหาอาหารแก๊สไม่มีไฟไม่มีทำยังไงใช้วิธีการยังไง
โอ้หลายคนบอกว่าเอ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงพังตู้เสื้อผ้าที่เป็นไม้อะ พังพังพังออกมาให้มันเป็นเศษไม้แล้วมาก่อรวมกันทำเป็นฟืนตั้งโรงครัวปรุงอาหารค่ะคุณผู้ชมก็แบ่งกันเนี่ยประทังความหิวกันไปได้ก็มีเรือเข้ามาส่งอาหารแห้งให้แล้วหนึ่งถุงแต่ยังไม่สามารถเอาคนออกไปได้คิดว่าถ้ายังมีอาหารก็เดี๋ยวรอน้ำลดนะขอบคุณทุกแรงใจทุกการแชร์ขอบคุณจากใจจริงๆซึ่งก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากนะคะก็บอกว่าให้กำลังใจคุณเข้มแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะคนโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณเข้มแล้วก็เก่งมากๆเลยให้กำลังใจเข้มแล้วทุกคนส่งกำลังใจขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้โดยเร็วแล้วก็ขอให้เหตุการณ์กลับมาเป็นปกติไม่น่าเชื่อนะ
อืม
คุณผู้ชม หืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ